ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พารับชม ทับทิมไม้ผลมงคลอัญมณีแห่งความอุดมสมบูรณ์ นะคะ ทับทิมนี้นะคะเป็นไม้มงคลความหมายอีกชนิดหนึ่งที่เชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ที่เกิดจากสวรรค์ และขึ้นชื่อว่าเป็นอัญมณีแห่งผลไม้นะคะ ด้วยเนื้อในสีแดงสดมองดูคล้ายอัญมณีทับทิมทำให้ผู้คนนิยมนำมาปลูกในบริเวณบ้านกันอย่างแพร่หลายโดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีน นะคะ ซึ่งนอกจากความเชื่อไม้ผลชนิดนี้ยังให้คุณประโยชน์ต่อสุขภาพอีกมากมายด้วยเช่นกันนะคะอันนี้มาให้ดูเลยนะคะต้นทับทิม ความเชื่อเกี่ยวกับไม้มงคลนี้นะคะอัญมณีแห่งผลไม้ คือชื่อขานผลทับทิมตามความเชื่อของคนโบราณโดยมีความเชื่อว่า เป็น สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ความร่มรื่น และน่ายินดีโดยเฉพาะชาวจีนมักนิยมนำผลทับทิมให้เป็นของขวัญแก่คู่แต่งงานเพื่อเป็นการอวยพรให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังมีความเชื่ออีกว่าใบและกิ่งของต้นทับทิมให้คุณ ด้านการป้องกันภัยจากภูตผีเราจึงมักเห็นการใช้ใบหรือกิ่งทับทิมแช่น้ำล้างหน้าล้างมือ พรมศีรษะหลังกลับมาจาก การร่วมงานศพเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีที่ติดตามมานะคะ นี้ให้ดูคร่าวๆนะคะในส่วนของต้นทับทิมตำแหน่งที่เหมาะสมแก่การปลูกภายในบริเวณบ้านนะคะการปลูกต้นทับทิมเพื่อเสริมสิริมงคลแก่บ้านและคนใน เรือนชานจะนิยมปลูกบริเวณหน้าบ้านทางทิศตะวันออกซึ่งนอกจากนำพาความอุดมสมบูรณ์มาสู่บ้านเรือนแล้วการมีต้นทับทิมอยู่หน้าบ้านเป็นการ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายภูตผีทั้งหลายไม่ให้เข้ามาในบ้านอีกด้วยนะคะ อันนี้มาดูนะคะส่วนประกอบของต้นทับทิมทับทิมจัดว่าเป็น ไม้ยืนต้นขนาดเล็กที่มีอายุยืนกว่า100ปีนะคะ นอกจาก เป็นไม้มงคลแล้วต้นทับทิมยังถือว่าเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพที่มีคุณประโยชน์และให้สรรพคุณ ทางยามากมายที่ดีต่อ ร่างกายอันนี้มาดูลักษณะของ ลำต้น นะคะจะเป็นทรงพุ่มสูงประมาณ 2-4 เมตรนะคะถ้าเราปลูกนะคะความสูงเขาก็จะประมาณ 2-4 เมตร แต่กิ่งก้านตั้งแต่ด้านล่างต้นไล่เรียงลำดับขึ้นไปลำต้นแข็งแรงนะคะ ในส่วนของลำต้นของเขาเนี่ยค่ะจะมีความแข็งแรงและเหนียวเปลือกลำต้นมีลักษณะบางมีสีเทามันเงาและติดแน่นกับแก่นไม้ นะคะ กิ่งอ่อนและยอดมีลักษณะ ทรงเหลี่ยมและมีหนามยาวแต่ไม่คมนะคะเขาจะมีหนามยาวๆด้วยแต่ก็ไม่คมมากเห็นไหมคะเราจะเห็น ในส่วนของหนามเขานะคะหนามตรงนี้ก็ยาวแต่ไม่คมมากนะคะถ้าลักษณะรากเนี่ยระบบรากของต้นทับทิมที่ขยายพันธุ์จากเมล็ดมีทั้งรากแก้วและรากฝอยส่วนต้นที่ถูกขยายพันธุ์ด้วยการตอนจะมีเพียง ระบบรากฝอยเท่านั้นนะคะ นี้ให้ดูนะคะในส่วนทับทิม ถ้าเป็นลักษณะ ของใบเป็นใบเลี้ยงคู่ เรียวยาวเหมือนหอกปลายใบแหลมมีสีเขียวเข้มและมันวาวมองเห็น เส้นใบชัดเจน แทงออกจากกิ่งอ่อน วนสลับกันมีขนาดกว้างประมาณ1เซนติเมตรและยาวประมาณ 2-6 เซนติเมตรนะคะถ้าเป็นลักษณะดอกนะคะเดี๋ยวให้ดูลักษณะดอกนะคะ อันนี้ค่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของ ดอกทับทิมนะคะ ถ้าเป็นช่อดอกทับทิมจะประกอบด้วยดอกทับทิม 3-5 ดอกหรือออกเดี่ยวๆตามที่เราเห็นนะคะนี้จะเป็นของดอกทับทิมที่ออกเดี่ยวๆจะแทงออกตามปลายยอดหรือง้ามกิ่งขนาดประมาณ 2-3 เซนติเมตรเป็นดอกสมบูรณ์เพศประกอบด้วยกลีบเลี้ยงลักษณะคล้ายหม้อ และกลีบดอก 6 กลีบให้ดอกหลายสีและบานประมาณ 2 วันนะคะ อันนี้ก็ เริ่มจะบานเล็กน้อยแล้วนี่คือลักษณะของดอก ทับทิมนะคะ นี่ให้มาดูในส่วนที่บานแล้วนะคะถ้าดอกบานแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะอันนี้คือดอกลักษณะของทับทิมที่บานแล้ว นะคะก่อนจะบานก็จะเป็นลักษณะเป็นตูมก่อนนะคะนี่จะเป็นตูมๆนิดนึง แล้วก็อันนี้ก็ ดอกทับทิมที่ค่อยบานขึ้น นะคะ ในส่วนของผลนะคะ ผลนี้ก็จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ ผลลักษณะของผลทับทิมจะมีเปลือกหนามีผิวมันวาวเมื่อแก่จัดนะคะจะมีสีแดงอมชมพูหรือแดงเข้มเนื้อด้านในจะขยายตัวจนทำให้เปลือกด้านนอกปริแตกได้ส่วนเนื้อหุ้มเมล็ดเป็นทรงเหลี่ยม ถ้าใครเคยทานนะคะเนื้อเขาจะฉ่ำน้ำมีรสอมเปรี้ยว เมื่อยังไม่สุกเนื้อจะออกสีขาวอมชมพู และเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำเมื่อสุกเต็มที่ในเนื้อมีเมล็ด ยาวนะคะ รีสีน้ำตาลอ่อน นะคะในส่วนนี้อันนี้จะเป็นของทับทิมเวลาเราปลูกแล้วก็ให้ปลูกบริเวณหน้าบ้านนะคะ เขาชอบแสงแดดก็ปลูกทางทิศตะวันออก นะคะ วิธีการดูแลรักษานะคะสามารถปลูกในที่โล่งแจ้งหรือหากปลูกในกระถางก็วางไว้ในจุดที่สามารถปรับแสง ได้อย่างเพียงพอนะคะ นี่คือลักษณะของทับทิมน้ำในช่วงแรกของการปลูกต้นกล้าทับทิมต้องการน้ำมากเป็นพิเศษดังนั้นการปลูกทับทิมในต้นฤดูฝนถึงกลางฤดูฝน จึงเป็นช่วงที่เหมาะสมเพื่อให้ต้นแข็งแรงได้เร็วนะคะ ส่วนมาลักษณะดินนะคะดินที่เราจะทำการปลูกทับทิมนะคะ ก็คือ ทับทิมเนี่ยปลูกและเติบโตได้ดีบนดินร่วนที่มีอินทรีย์วัตถุสมบูรณ์และระบายน้ำได้ดีนะคะถ้าเราจะทำการปลูกในส่วนของทับทิมนะคะนี้เราก็อาจจะมีการมัดเชือกเอาไว้นะคะเพื่อให้ต้นเขาพยุงตัว แล้วก็ให้กิ่ง ไม่โค้งหรืองอนะคะก็คือปรับแต่งกิ่งนั่นเองนะคะ ปุ๋ยนะคะก็คือ เราสามารถใช้ได้ทั้งปุ๋ยคอกและปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 15 โดยใส่ปลูกประมาณ 1 เดือนพอโตขึ้น เว้นระยะเป็นปีละ 2 ครั้งก็ได้นะคะในการให้ปุ๋ยนะคะคุณประโยชน์ที่ได้จากต้นทับทิมนะคะ นอกจากจะให้คุณประโยชน์ทางใจแก่ผู้ปลูกแล้วยังถือว่าเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพได้อีกด้วยสรรพคุณและคุณประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ต่างๆที่ช่วยบำรุงและต่อต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีนอกนั้นยังมีสรรพคุณทางยาในการรักษาโรคอาทิบรรเทาอาการโรคหัวใจรักษาความดันโลหิตสูงตลอดจนช่วยลดภาวะการแข็งตัวของเลือดและ Thank you so much ใน Gok Channel ขอบคุณมากเลยค่ะ นะคะนอกจากบรรเทาอาการโรคหัวใจรักษาความดันโลหิตสูงตลอดจนช่วยลดภาวะการแข็งตัวของเลือด และในทางอุตสาหกรรมความงามทับทิมยังมีบทบาทสำคัญในส่วนประกอบหลัก ของเครื่องประทินผิวอีกด้วยนะคะนี้สรรพคุณของทับทิม ยายก๊อก ขอบคุณมากเลยค่ะ นะคะ ราคาต่อต้นโดยประมาณนะคะราคาต้นกล้าทับทิมนอกจากจะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์แล้วยังขึ้นอยู่กับสมบูรณ์แข็งแรงของต้นด้วยราคาโดยประมาณเริ่มต้นที่ 100-150 บาทขึ้นก็แล้วแต่สายพันธุ์ที่เรามาทำการปลูกนะคะ ทับทิมนี้จัดว่าเป็นไม้ สิริมงคลนะคะ Hello Gola thank you so much my friend welcome to moddaeng Channel นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะในส่วนของต้นทับทิมเดี๋ยวพาให้ชมต้นเลยนะคะ ถ้าเราปลูกแล้วก็ บำรุงดีนะคะ เขาก็จะออกผลให้เรา ใช้ค่ะประโยชน์มากมายหลากหลายเลยนะคะ อันนี้จะให้ดูในส่วนของ นะคะ ผลของเขาเลยนะคะ อันนี้ที่เราเห็นนะคะคือเป็นผลของทับทิมนะคะ อันนี้ทับทิมอันนี้ยังอ่อนอยู่ วิธีสังเกตว่าทับทิมเราเนี่ยพร้อมที่จะเด็ดได้หรือยังนะคะ อันนี้ให้ดูก่อนนะคะ คือเวลาที่ทับทิมเริ่มมาแรกๆ นี่จะเป็นลักษณะ ดอกที่ออกมานะคะ จะเป็นตูมๆก่อนที่เราเห็นลักษณะนี้นะคะ พอสักพักหนึ่งนะคะ พอดอกตูมเสร็จ แล้วก็เขาจะค่อยๆบานขึ้นนิดหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นดอกบานลักษณะนี้นะคะ พอถัดมาแล้วเนี่ย พอเขาบานได้เต็มที่จะเป็นลักษณะนี้เลย นี้เริ่มบานเต็มที่ละ พอเสร็จแล้วเขาก็จะเริ่มเจริญเติบโตขึ้นเป็น นี้ค่ะ เราจะเห็นนะคะ ผลเขาขึ้นมานะคะ แล้วก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้น ตอนนี้บางคนสังเกตว่า เอ๊ะ ทับทิมเนี่ย เราจะสามารถนำมาทานได้แล้วหรือยัง มีวิธีสังเกตนะคะ ให้เราสังเกตบริเวณตูดเขาเนี่ยค่ะ วิธีการสังเกตว่าทับทิมพร้อมที่จะรับประทานแล้วหรือยัง ก็คือทับทิมเนี่ยเวลาเขาเจริญเติบโตเขาจะเป่งขึ้นใช่ไหมคะ ในตูดเขาเนี่ยจะต้องให้มันลักษณะว่าหุบลงมา แสดงถ้าหุบลงมาก็แสดงว่าทับทิมเนี่ยผลเขาก็จะเริ่ม เต็มที่พร้อมที่จะรับประทานได้แล้ว นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ คุณ ยายก็ขอบคุณมากเลย อันนี้เดี๋ยวพาให้ดูแผ่นให้เห็นชัดๆเลย อันนี้คือ โซนของทับทิมเห็นไหมคะ นี่ปลูกเป็นแนวตามบ้านเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะเห็นอันนี้ค่ะ อันนี้เขากำลังออกดอกดกเลยนะคะ ทับทิม เวลาปลูกนะคะ ควรที่จะปลูกบริเวณที่แสงแดดส่องถึง ก็บริเวณที่เป็นทางทิศตะวันออกนะคะ เพราะว่าทับทิมเขาจะชอบแสงแดด และเวลาทำการปลูกเนี่ยก็ควรที่จะปลูกและดูแลเขาด้วยนะคะ ปลูกในช่วงที่เป็น ช่วงที่ฝนตกเนี่ยดี ทับทิมจะชอบจะเจริญงอกงามได้ดีนะคะ เราปลูกเอาไว้นะคะ เป็นไม้ที่เป็นไม้มงคลนะคะ สามารถไล่ภูตผีปีศาจได้ด้วยนะคะ เวลาใครที่ไปงานศพเขาจะชอบเอากิ่งยอดทับทิมเนี่ยค่ะ 3 กิ่งนะคะ แล้วก็พรมน้ำหลังจากที่เราไปงานศพมานะคะ โอเคนะคะ อันนี้ให้ดูดอกสวยๆเห็นไหมคะ ถ้าช่วงเช้าๆเราจะเห็นผึ้งนะคะ เขาจะมาดอมดมดอกไม้ด้วยนะคะ แล้วเวลาเราปลูกเราจะมีความสุขมากเลยนะคะ ทำให้ เราตอนเช้าเราก็มาดูดอกไม้สวยๆนะคะ แล้วก็มาดูผึ้งเขาดอมดมดอกไม้เห็นไหมคะอันนี้ นะคะจะมีผึ้งนี่ตอนนี้ผึ้งเลยค่ะเห็นชัดแล้วคะ นี่ อันนี้ผึ้งหลายตัวเลยนะคะ กำลังมาดอมดมดอกทับทิมอยู่ นี่อุ๊ยวันนี้โชคดีจังได้เห็นผึ้ง นี่เห็นไหมคะขอค่อยๆดอมดมเข้าไปในดอกไม้ละ นะคะเข้าไปในดอกนี้แล้วค่ะ นี่เห็น นะคะเวลาดอกเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เป็นดอกตูมก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆบานขึ้นแต่นี้ผึ้งก็เข้ามาทำการดูดน้ำหวานในดอกนี่เข้าไป2ตัวแล้วเห็นไหมคะ อาจจะเล็กไปหน่อยเลยเข้าได้แค่ตัวเดียวนี้ออกมาแล้วค่ะนี่วันนี้ได้เห็นชัดเลย เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะคะเนี่ยนานๆเราจะได้เห็น อิริยาบถของผึ้งในการที่เขาไปทำการดูดน้ำหวานจากดอกอันนี้ก็คือเป็น ดอกทับทิมนะคะ เห็นไหมคะเขาเข้าไปข้างในตัวนี้ไม่กล้าพูดเสียงดังมากเดี๋ยว ผึ้งเขาจะตกใจ เห็นไหมคะ นะคะเราจะเห็นผึ้งเข้าไปในนั้นนะคะ โอ้อันนี้ก็เข้าไปเป็นระยะเวลานานเหมือนกัน นี่ค่ะนี่ก็เป็นลักษณะของทับทิมนะคะ วิธีการปลูกก็ง่ายนะคะก็คืออาจจะ ด้วยเมล็ดก็ได้ขอบคุณค่ะ นะคะหรือว่าจะทำการตอนกิ่งก็ได้ถ้าเราไม่อยากให้กลายพันธุ์นะคะก็ตอนกิ่งแต่การตอนกิ่งเนี่ยรากแก้วจะไม่มีนะคะจะมีแต่รากฝอยแต่ถ้าเราเพาะด้วยเมล็ดเนี่ยก็จะมีทั้งรากแก้วและรากฝอยนะคะ โยโย่ thank you so much my friend welcome to moddaeng Channel นะคะ Good morning everyone นะคะ Selamat everyone ขอบคุณทุกท่านนะคะ โอเค เราจะเริ่มแสงแดด เริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มจะมีแสงแดดแล้ว เราจะเริ่มแสงแดดเริ่มมาแล้วโอเค Welcome to moddaeng Channel. I am end screen today. See you next time. Thank you for much everyone. Good luck, good health for everyone. ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ See you next time. Bye bye everyone. Please like and please subscribe for moddaeng Channel. อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ moddaeng Channel นะคะ Bye bye everyone. See you next time. Good luck, good health for you. Bye bye. ขอบคุณทุกท่านค่ะ Bye bye ค่ะ